สำนักงานพลังงานจังหวัดตราดจัดโครงการลดการใช้พลังงานภาครัฐประจำปีงบประมาณ 2563 จังหวัดตราดเปิดเวทีประชุมเพื่อแสดงความคิดเห็นในการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ในพื้นที่จังหวัดตราด เป็นตัวอย่างให้กับภาคเอกชน ภาคประชาชนในการใช้พลังงานได้มีประสิทธิภาพต่อไป สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติติวเข้มการรังสรรค์เครื่องประดับด้วยนวัตกรรมและการตลาดด้วย Photo Marketing ให้กับผู้ประกอบการอัญมณีจังหวัดตราดในวันที่ 1 เมษายน 2564 นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดมอบหมายให้นายกัญชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาความ เป็นเลิศของผู้ประกอบการภายใต้โครงการศูนย์การลงทุน และการผลิตเครื่องประดับในภาคตะวันออกกิจกรรมรังสรรค์เครื่องประดับด้วยนวัตกรรมและการตลาดด้วย Photo Marketing ซึ่งสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือ สวอ.สังกัดกระทรวงพาณิชย์เป็นเจ้าภาพจัดขึ้นโดยมีผู้ประกอบการอัญมณีในพื้นที่จังหวัดตราดเข้าร่วมโครงการที่ห้องประชุมบุษราคัมโรงแรมเอวาดา ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราด นายทิตินนทรี ลีลาวัฒนาสุขหัวหน้าฝ่ายฝึกอบรมสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ กล่าวว่าการจัดโครงการในครั้งนี้เป็นการมุ่งยกระดับ ขีดความสามารถในการแข่งขันและขยายช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการอัญมณี วิสาหกิจชุมชนให้สามารถปรับตัวสู่ระบบเศรษฐกิจ สร้างสรรค์ ในด้านการออกแบบประกอบกับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ผ่านมา ทำให้ช่องทางออนไลน์นับว่ามีส่วนสำคัญ ในการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการ สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีเครื่องประดับแห่งชาติ จึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการในด้านนี้ โดยได้มีการให้ความรู้ ใน2เรื่องหลักคือเทคนิคการผลิตและการรังสรรค์วัสดุทดแทนโลหะที่มีค่า โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนารูปแบบเครื่องประดับและรังสรรค์แบรนด์ และยุทธวิธีการตลาดด้วยภาพ photo marketing ง่ายๆ ด้วยตัวเอง โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพเครื่องประดับ จังหวัดตราดจัดพิธีทอดผ้าป่ามหากุศลสมทบทุน พัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันที่ 1 เมษายน 2564 ที่ศาลาการประเรียนวัดบุพาราม ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองจังหวัดตราด นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราด นำข้าราชการตลอดจนประชาชน ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดตราดในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์อุปถัมภ์กองทุนพัฒนาเด็กชนบท เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระองค์ท่านในวันที่ 2 เมษายน 2564 สำหรับการจัดทอดผ้าป่าสมทบทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดตราดในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีในครั้งนี้ จังหวัดตราดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราดดำเนินการจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน โดยนำรายได้จากการทอดผ้าป่าครั้งนี้เป็นกองทุนในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาเด็ก ก่อนวัยเรียนอายุ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปี ที่มีครอบครัวยากจน และด้อยโอกาส ทั้งนี้ปัจจุบันกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดตราดได้มอบทุนอุปการะให้แก่เด็กอายุแรกเกิดถึง 6 ปี ในพื้นที่อำเภอเป้าหมาย การดำเนินโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ครั้งละ 5 ทุนทุนละ 1,200 บาท สำหรับการจัดพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดตราดครั้งนี้ มียอดเงินจำนวน 149,499 บาท
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 90 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
เหล่ากาชาดจังหวัดตราดกำหนดจัดกิจกรรมออกรับบริจาคโลหิตในพื้นที่ ต่างๆประจำเดือนเมษายน 2564 ในวันที่ 30 มีนาคม 2564 นางสริญญาประกอบผลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดเปิดเผยว่าสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราดร่วมกับธนาคารเลือดโรงพยาบาลตราดและหน่วยงานต่างๆกำหนดจัดกิจกรรมออกรับบริจาคโลหิตตามโครงการรับบริจาคโลหิตของเหล่ากาชาดจังหวัดตราดประจำปี 2564 โดยออกรับบริจาคโลหิตในพื้นที่ต่างๆอย่างต่อเนื่องโดยในเดือนเมษายน 2564 มีแผนกำหนดออกรับบริจาคโลหิตในพื้นที่ต่างๆประกอบด้วยวันศุกร์ที่ 2 เมษายน 2564 ออกรับบริจาคโลหิตที่ธนาคารเฉลิมพระเกียรติ ออกรับบริจาคโลหิตที่อาคารเฉลิมพระเกียรติเทศบาลตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่ในวันพฤหัสบดีที่ 8 เมษายน 2564 ออกรับบริจาคโลหิตที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองตราดอำเภอเมืองตราดวันอังคารที่ 20 เมษายน 2564 ออกรับบริจาคโลหิตที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแหลมงอบอำเภอแหลมงอบในวันศุกร์ที่ 23 เมษายน 2564 ออกรับบริจาคโลหิตที่บริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนสาขาตราดอำเภอเมืองตราด และวันอังคารที่ 27 เมษายน 2564 ออกรับบริจาคโลหิตที่บริษัทสยามโกลบอลเฮาส์จำกัดมหาชนสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราดจึงขอเชิญชวนผู้สนใจร่วมบริจาคโลหิตโดยผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมบริจาคโลหิตตามกิจกรรม โดยผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมบริจาคโลหิตตามกิจกรรมนี้กรุณางดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างน้อย 24 ชั่วโมงก่อนบริจาคโลหิตและควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก่อนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้
เทียนปักไม่ยาก แต่เป็นเพราะเราต่างหากที่เราปักไม่เป็น เนี่ยลนน้อยไปหน่อยปักไม่ได้ปักไม่เป็นแล้วมือก็ไปถูกเทียนที่เป็นเทียนชนวนด้วยก็ร้อนมือแล้วก็บอกว่าทำไมมันปักยากเหลือเกินเพราะเราต่างหากที่ปักไม่เป็นโลกนี้จริงๆก็อยู่ไม่ยากแต่เป็นเพราะเราต่างหากที่อยู่ไม่เป็น วันนี้เด็กๆจะมาเข้าค่ายก็เตรียมสถานที่ตรงนี้ แต่ปักเทียนเท่าไหร่ก็ปักไม่ได้ก็มานึกถึงข้อนี้ว่าจริงๆแล้วเทียนก็ปักไม่ยาก แต่เป็นเพราะเราต่างหากที่เราปักไม่เป็น โลกนี้ก็อยู่ไม่ยากนะก็โยงใยเข้าเรื่องนี้ว่าจริงๆธรรมชาติของโลกเขาก็เป็นธรรมชาติของเขา ได้ละ แต่ก็ ยังหลุดง่ายอยู่ โลกนี้เขาก็เป็นธรรมชาติของเขา จะร้อนจะหนาวจะฝนจะแดดก็เป็นธรรมชาติของเขา แต่คงเป็นเพราะเราที่อยู่ไม่เป็นคือไปเบียดเบียนโลกเสียจนโลก เขาก็มีผลกระทบกลับมาหาคน หรือว่าเราไปเบียดเบียนเขา และเขาก็มีแรงอาฆาตกลับมาเบียดเบียนเรา หรือว่าอาจจะไม่ได้ทำเขาในชาตินี้แต่มันเป็นการทวงแค้นกันข้ามภพข้ามชาติมันก็เป็นธรรมชาติของกรรม มันก็เป็นธรรมดาของโลกว่ามีร้อนบ้างมีหนาวบ้างโดยอุณหภูมิภายนอกนะ แล้วก็ถ้าลึกลงไปกว่านั้นก็คือเรื่องของกฎแห่งกรรมนะเรื่องของการกระทำเมื่อเราสร้างเหตุ มันก็เป็นผลกระทบกลับมาซึ่งมันก็เป็นธรรมดาที่โลกนี้มันมีอยู่ แต่เมื่อเราอยู่ไม่เป็นเหมือนกับเอามือไปถูกไฟไปอยู่ผิดที่ผิดเวลาถ้าจับอย่างนี้ก็จับถูก ก็ไม่ร้อน แต่ถ้าจับขึ้นมาอย่างเนี้ยจับผิด เพราะมันร้อน ถ้าจับผิดเมื่อไรก็ร้อนเมื่อนั้น ถ้าเราจับโลกนี้ผิด โลกนี้ก็จะมีเรื่องร้อนมากมายไอ้นี่ก็ไม่ได้ดังใจนั่นก็ไม่ได้ดังใจโน่นก็ไม่ได้ดังใจทุกอย่างไม่ได้สมดังใจสักเรื่อง ดังนั้นถ้าจับโลกให้ถูกก็คือทำความเข้าใจโลกตามคำสอนพระพุทธเจ้าทำความเข้าใจโลกคือมีหน้าที่แค่ ไม่ได้ไปปรุงแต่งโลกแต่มีหน้าที่แค่รู้โลก รู้แล้วก็อยู่กับโลกอย่างไม่สร้างเหตุที่จะเป็นการก่อให้เกิดทุกข์ทั้งกายภาพข้างนอกขยะเต็มบ้านเต็มเมืองอากาศร้อนเพราะว่าอะไรต่างๆที่มนุษย์สร้างเองหนาวเกินเย็นเกิน ต่างๆเหล่านี้ก็ล้วนแต่เกิดจากฝีมือของมนุษย์ทั้งนั้น ก็ ถ้าอยู่ให้เป็นโลกนี้ก็อยู่ไม่ยาก ยังนะยังไม่ติดนะเนี่ย ก็คงจะเป็นเพราะว่ามันมีความชื้นหรืออะไรอยู่ข้างในอย่างไรก็ต้องใช้ความเพียรพยายามแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองเดี๋ยวก็คงจะติด เทียนปักไม่ยาก เราต่างหากที่ปักไม่เป็นโลกนี้อยู่ไม่ยากเราต่างหากที่อยู่ไม่เป็น อยู่ อย่าง สรุปโดยใจความก็คือ อยู่อย่างทำความเข้าใจ และมีหน้าที่รู้ธรรมดาของโลกรู้เห็นธรรมดาและไม่สร้าง สิ่งที่ผิดจากความเป็นธรรมดาจากใจออกไปเพราะเดี๋ยวมันจะมีผลย้อนกระแทกกลับมา ที่เราซึ่งก็โทษใครไม่ได้อันนี้ก็ต้องโทษที่เราสร้างไว้เองทั้งในปัจจุบันนี้ด้วยแล้วก็ทั้งในอดีตที่มองไม่เห็นด้วยแต่มันมีผลจากการกระทำของเราทั้งนั้นฉะนั้นอยู่กับโลกยังมีรอยยิ้ม นะก็คงไม่ได้พูดอะไรลึกซึ้งมากมายเพียงแค่ให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆอยู่ได้นะโยมนะจับถูกอยู่ได้ถ้าจับผิดกับโลกทำไมโลกนี้มันวุ่นวายทำไมโลกนี้ฉันต้องเจอโลกนี้อยู่คนเดียวทำไมฉันต้องเจอเรื่องอยู่คนเดียวเขาเจอกันทุกคนเลยโยมเพียงแต่ว่าใครมากใครน้อยอย่าไปจับผิดโลก จับให้ถูกที่อ๋อเป็นธรรมดาของโลกมันเป็นธรรมดาทุกเรื่องมันเป็นธรรมดาเราต้องอยู่กับมันให้ได้ แล้วก็คงจะไม่มีความทุกข์มากจนเกินไป ก็ขอเป็นกำลังใจอนุโมทนาบุญนะโยมนะกับการเตรียมเทียนวันนี้ได้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆขอเจริญพร